สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของพี่ปาง น่ารักน่าชัง มาดูกันสิว่าน้องจะเลี้ยงยากไหม หรือว่าจะเกิดเรื่องอะไรร้ายๆกับน้อง ทำไมตั้งแต่รับน้องมาเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นในบ้านเยอะจังนะ งั้นวันนี้เราไปเลี้ยงน้องบูด้วยกันดีกว่าค่ะ ลุยเลย สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ soomnyvivii วู้ฮู้แล้ววันนี้นะคะพี่ปางไปเจอเกมเกมหนึ่งมานะคะเฮ้ยเขาบอกว่าสนุกมากๆเลยเป็นเกมเลี้ยงสัตว์ง่ายๆแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะนั่นก็คือ Bou's Revenge นั่นเองเย้ มีเล่นได้หลายคนมากเลยมีหนึ่ง สาม สี่ player อุ้ยแต่พี่มาคนเดียวอะนะวันเนี้ยอืมขออนุญาตเลยพี่ต้องขออนุญาตเล่นคนเดียวไปก่อนแล้วกันนะอุ้ยน่ารักเดี๋ยวนะอ่ะเราก็ต้องคลิกอ้าหวัดดีบูอันนี้ชื่อบูใช่ไหม สัตว์เลี้ยงใหม่เหรอบูบอกหิวมากเดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่ต้องพาบูไปที่ไหน อู้มีแอปเปิลทองคำด้วยอันนี้ต้องซื้อแน่ๆบูรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวหาอะไรให้กิน อ่าฮะคืออะไรอะเบคบูไม่เอา โหดร้ายอุ๊ย มีแซนด์วิชด้วยแซนด์วิชอะไรก็ไม่รู้อ่ะมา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 นะ อ่ะอุ้ยอร่อย แซ่บบูบอกแซ่บครับ นี่ด้วยนะบู อ๋อแซ่บครับนั่งให้มันนิ่งๆบูนั่งให้มันนิ่งๆโอ้โห กระเด็นกระดอนบูเดี๋ยวป้อนเป็นอันนี้ดีกว่าน้ำอะไรอะน้ำสับปะรด หยิบไม่ได้ด้วยอาซูชิไปแทน อ่ะอืมกินดีๆอ้ำ กินเป็นของมีประโยชน์มั่งชีส ชีสกินแล้วไม่อ้วนกินแล้วอร่อยอ่าอู้ อ่าสกปรกหนักสกปรกหนักสกปรกแรงได้เลยบูเดี๋ยวเราจะพาบูไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้นะนั่งไปก่อนนะบูนะเดี๋ยวขอแอบเช็คก่อนอืมมียาอยู่ในนี้ตู้ยาห้องน้ำมีอะไรไหม เออคืออะไรอ่ะ อีอาบน้ำดีๆบูฟอกก่อน ฟอกแป๊บนึงฟอกลูกฟอกอืมฟอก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 ล้าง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 บูหันหน้ามาดีๆบูหันหน้ามาดีๆเออนี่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  อ่าหันหน้ามาดีๆแล้วล้างล้างก่อนล้างก่อนอะไรดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นฟอกหน้าฟอกหน้านิดนึงล้างหน้าถือซะว่าเป็นโฟมล้างหน้านะลูกล้างเลยน้องบู อ่าไปไหนไปตรงนู้น พี่ว่ามันทุลักทุเลมากเลยอะเดี๋ยวล้างฟองก่อน คือพี่อาบน้ำแรงจนป่วยเลยเหรอดีนะพี่ปางเจอยาแล้วอายาไป มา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  โอเคหลังจากที่เราอาบน้ำแล้วกินข้าวแล้วบูก็อยากจะเล่นใช่ไหมล่ะบูเล่นนี่นะ บูจะเล่นลูกบอล นี่คือลูกบอลเหรอ เก็บอะไรดิอันนี้คืออะไรอ่ะเก็บให้หมดพี่เก็บให้หมดอ่ะบอล อุ้ยเล่นง่ายอ่ะแล้วบอลหายไปไหนอ่ะ อ๋อเอารับ เออรับรับรับ บูรับนะหนึ่งสองสามฮึบรับ เออเล่นง่ายนี่หว่ ไปไปไปเล่นเล่นเออรับ อ๋อ บูง่วงฮะ บูง่วงหนัก ไปบูเดี๋ยวบูไปนอนนะอันนี้คืออะไร ไปนอนไปนอนเอ้ยเดี๋ยวปิดตู้เย็นก่อน อ่านอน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  นอนบนเตียงนะ ไม่ได้เหรอ ต้องนอนเตียงบูเท่านั้นนะบูนอนนี่นอนนอนนอน อ่าพริม พริมแล้ว ตู้เปิดไม่ได้มีโทรศัพท์อยู่ตรงนี้มีอื้ออยู่ตรงนี้ โอเคปิดไฟนอนบ้างดีกว่า ฮะ ตู้ประตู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 สวัสดีค่ะ อ้าว อุ้ยอะไรอ่ะ อันนี้คือพิซซ่า อ๋อพิซซ่าเอาทำอะไรวะนี่ก่อนละกัน บู อุ้ยทำไมเหลืองนะเราอ่ะก่อนหน้านี้ไม่เหลืองขนาดนี้นี่ Check the door who at the door ใครมาจ้าอ้าว บูลิน่า น่ารักจังเลยหิวเหรอลูก บู บูมาดูนี่สิ มีอะไรไม่รู้มาที่บ้านเราด้วยชื่อบูลิน่า น่ารัก เฮ้ยไปจ้องพิซซ่าใหญ่เลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวบูเดี๋ยวเอาให้กินเอาให้กินเออ เอาไก่บูบูเป็นพี่ บูให้น้องกินก่อน อุ้ยแซ่บใช่ไหมล่ะบูลิน่าอ่าอ่าอ่าบู เอาแอปเปิลไปแกมันตัวใหญ่ขึ้นไง เดี๋ยวแกยืมนี่นะ ไปไหนอะ ไม่นิ่งกันเลยอะเอากล้วยไปบูเพราะว่าบูอะ บูบูตัวใหญ่แล้วอะ อันเนี้ยบูกล้วยกล้วย บูน่ากินให้เท่ากันเท่าเทียมเท่าเทียม พี่ก็ชอบนะการเลี้ยงสัตว์อะไรแบบเนี้ยน่ารัก บูอิ่มไหมอะอิ่มแล้วเหรอไอ้บูน่ากินนะ โอเค พี่ต้อง go to buy พี่ต้องออกไปข้างนอกเพื่อซื้อของเหรอแล้วเดี๋ยวเอานี้ไปไว้นี่ก่อนแล้วกัน ไปเล่นกับบูก่อนนะบูเดี๋ยวบูอ่ะกับบูริน่านะคะจะเข้าไปเล่นในห้องเล่นเล่นเกมนะคะห้องเล่นเดี๋ยวพี่ปาจะพาบูกับบูริน่าไปเล่นตรงนี้แล้วพี่ปาก็จะออกไปซื้อของ
A few moments later.
โอ้ยเหนื่อยมากซื้อของด้วยเหนื่อยมากอ่าอุ้ยนี่แอปเปิลเต็มเลยไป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  เมื่อกี้พี่เอาบูริน่ากับบูเอาไว้ในห้องเล่นเกม เดี๋ยว ถึงพ่อฉันจะออกจากบ้านนี้ไปอย่าตามหาฉันบูลิน่า ไม่รักดีบูมีแค่เธอกับฉันรักกันตลอดไปบูลิน่ามันไม่รักดีมันทำให้เราเสียใจว่ะพี่เสียเขาสุขว่ะเสียใจอะเนี่ยห้องนี้ห้องอะไรอะ อืม ห้องอะไรเต็มไปหมดเลยอะห้องอะไรไม่รู้ไปไปบูนอนเอ้ย <laughs> บูใส่ผมน่ารักอะไม่ต้องห่วงนะมีเราแค่สอง บูลิน่ามันไปแล้วก็ช่างมันฝันดีบู ฮะนี่มันเกิดอะไรขึ้นบูไปไหนบูทำอะไรทำไมบูน่าเกลียดอ่ะบูนั่งนี่เลยดูทีวีไปเลยบูน่าเกลียดเขาบอกให้สำรวจนี่หรอเฮ้ยเฮ้ยอะไรคืออะไรอ่ะบูถ้าจ้องอยู่แบบนี้มันก็ทำอะไรไม่ได้นั่งกินพิซซ่าไปก่อนแล้วกันเฮ้ยคืออะไรอ่ะคือพี่เอาบูออกไปปุ๊บพี่เปิดได้เลยมีอะไรอ่ะเฮ้ยบูลีน่าเฮ้ยคือนี่คืออะไรอ่ะทุกคนพี่โดนจับเหรอแล้วพี่โดนจับได้ไงอ่ะพี่ต้องทำอะไรพี่พี่ลองไปไปห้องครัวแล้วกันคือยังไงอ่ะพี่โดนจับเออโอ้โหใกล้มากใกล้เกินออกไปเขาบอกว่าให้พี่แบบว่าโดนจับแล้วพี่ทำอะไรได้พี่ทำอะไรได้มีขี้อยู่ตรงนี้ขี้ทำอะไรได้อ๋อบูน่ารักมากน่ารักเกินไปแล้วเดี๋ยวนะพี่ต้องเอาถ่านอันนี้แล้วพี่ก็ต้องไป playroom บูพาไปเล่น playroom หน่อยเฮ้ย playroom นี่พี่เก็บอะไรไม่รู้บูพาไปห้องนอนหน่อยโอเคค่ะเราไปห้องนอนกัน Exit to the front door พี่จะต้องออกไปจากที่นี่ด้วยประตูหน้าเฮ้ยพี่เดินได้ประตูหน้าบูไปไหนวะไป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 คือยังไงอะจับพี่อีกแล้วก็พี่ออกไปไม่ได้เหรอวิ่งวิ่งไปไหนเฮ้ยวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนตรงนี้ถอดออกเฮ้ยตายอีกแล้วสรุปแล้วพี่ก็ตายเพราะพี่โดนบูกินเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อยากรู้พี่พี่อยากรู้พี่อยากรู้พี่ขอขอนิดนึงโอเคพี่วิ่งพี่วิ่งพี่วิ่งนี่โอ้บูมันเก่งนะเนี่ยโอ้อะฮะพี่วิ่งออกมาปุ๊บพี่ต้องหาอะไรไหมเขาบอกว่า please the แยนกัน on the coach แยนกันอยู่ไหนวะแยนกันแยนกันโหอาจจะเป็นห้องของเล่นมันเข้าไม่ได้แล้วห้องไหนเข้าไม่ได้เลยเว้ยพี่วางอันนี้แล้วก็ระเบิดบูไปแล้วฮะแล้วพี่ก็ออกมาแล้วบ้านก็ไฟไหม้ คือสรุปแล้วพี่ปางก็คือ โดนบูที่ตั้งใจเลี้ยงมาอย่างดี ฆ่าตายแต่พี่รอดมาได้ด้วยการฆ่าบูแล้วก็เผาบ้านตัวเอง โอ้ว้าวโอ้ว้าว เรื่องนี้มันซับซ้อนมากเลยทุกคนเอาล่ะค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเล่น Bou's Revenge ในวันนี้นะคะถ้าใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของ soomnyvivii และที่สำคัญนะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆพี่ปางได้ข่าวมาว่า Bou's Revenge นะคะจริงๆแล้วเขามีฉากจบหลายฉากมากเลยถ้าใครอยากดูฉากจบอื่นนะคะคอมเมนต์มาบอกพี่ปางด้วยนะเดี๋ยวพี่ปางให้พี่แจงหรือว่าพี่แป้งหรือว่าคนอื่นมาช่วยพี่ปางเล่นดีกว่ามันน่ากลัวบูมันตกใจอะเอาเป็นว่าวันนี้พี่ปางขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย แต่จริงๆอ่ะบูริน่าน่าเลี้ยงกว่านะบูไม่น่าเลี้ยงเลย